ก็ชูชีพอยู่ภายใั้นของชาติาเบสโลเทเอันเดอร์ดีต่กรณีอสุคือน้ำไม่้ใช้ให้ส่งเข้าทางศีรษะเช่นนี้ินเมร์เซซีได้่วยชื่อเดไดเป็ออไม่ไั้จับมือกันไปให้ไกล เธอโลคของเราอย่าให้สายไปมาทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิมทำามทองทะเลนและว่าสีคราม so enjoy the magic flight the magic flight Oh, oh. ฟังฟังฟังด้วยกันก็จะออกบินไปดัดเข็มขัดนิรภัยไว้ให้แน่แนเสียบหัวเข็มขัดเข้าไปให้คลิก ลัดเข็มขัดไว้ใะได้ไม่ดุกดิกโน้ตุกกระเป๋าใส่ช่องเก็บของปิดมือถือตอนละนี่กับเทคออฟเครื่องสั่นไม่ต้องกลัวแค่แป,ป๊บเดียวสิ่งผ่านเมฟปุ๊บอีกนิดก็ชิวห้ามสุบุรีบนเที่ยวบินนะจะปุนก็ไม่ได้เข้าใจใช่ปะ่จปใจใปะจะควันในเครื่องให้หมอบและชิ่งตามไปฉุกเฉินถึงท้งออกแล้ววิ่งแปดทางออกสองหน้าสองหลังสี่กลางเออความดันปีนหน้าก,ากับจะตกลงมาเข้าปากจมูกอย่าให้สายหลุดถ้ามากับเด็กหรือต้องช่วยเหลือใส่ของตัวเองก่อนแล้วค่อยเพื่อใต้ที่นั่งมีเสื้อชูชี ดึงตรงที่จับให้เสื้อมันพองหรือเป่าท่อทั้งสองก็ได้เหมือนกันไปกับนกหวีดเรียกความสนใจรักอาจจะยาวไปแต่ขอบคุณที่ฟังข้อมูลเพิ่มเติมดูเซฟตี้การ์ดในกระเป๋าหน้าที่นั่งพร้อมแล้วไปกันออกเดินทางถึงจุดหมาย มบนไกลที่บินด้วยความเพลิดเพลินมากมายเธือโลกของเราอย่าให้้ายไปมาทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิมทําอทองคา เพื่อล้ของเราอย่าให้สายไปมาทำให้ลกอของเราสดใสเพื่อลขอ ท้องฟ้าดูสดใสเมื่อฉันและเธอใกล้กันบินไปบนฟ้าเมฆลอยผ่านพ้นไปกล้าจะเปิดดวงใจให้รับรู้กันและกันยิ้มของเรานั้นคือความสุขที่มีพาชีวิตเดิน ระนครับระดับน้ like ิไทยเวสเซ็ตาลเรือ้สูง0 4 4ที่พื้นที่นี้แต่400น้ำทังสูง0.55หลวงจังวัดชุมไรครับทอนี้เราดับสู่ปลายทางนะครับ้าว่าถงกระทำเช็นเ่นไรางสิ่เื่อะครับชุดนด้รับการงานี่สาวโซเซียส8 6สาไปลายทหวังว่าน่าจะาำสดวนสบายในบ้านให้พรักงานินไทยเวสเซ็และแต่เพอานสองลองิดต่อไปครับ Give it cool, it เก็บฝูดทั้งฟางออก็ เวลางาค้าหลวงเชียงรายเวลาท้องถิ่ขณะนี้คือ11นาฬกาอุณหภูมิภายน้องที่6องศาเจอเซียสไม่ทำจอไทยของท่านเกินนั่งประจับที่รัเฉพาะนิลาไทยขณะนี้ท่านสามารถเสิดใช้งานโทรศัพท์โดยฉุกเฉิเอุปกรณ์ดิจิลได้เกินานโกุบุรีรวมถึงบุรีไฟซ้าและใช้ความระมัระวังในการเสิรที่เก็บของเหนือดินระพร้อมตรวจสอบสารพันธุ์ของท่านให้สนขึ้นก่ิน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้โอกาสต้อนรับท่านอีกในเชื่อมินต่อไปหากท่านต้องการความช่วยเหลือรลหออจาก,กเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานท่าพื้นของเราได้ค่ะหละเพื่อความปลอดภยัยของท่านในการเข้าสู่ฐานผู้โดยสารกรูณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานท่าพื้นค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบินในทางการบินโปรโมชั่นการจองและการซื้อบัตรโดยสารท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ v i r g a i r c o m หรือ s k y f n i n r c o m หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข ศูนย์สองศูนย์แปดเก้านิวเกาศูนย์เก้าขอบคุณล้านสวัสดีค่ะ